ถึงทางจะสูงยอดเขาจะไกลแค่หากเรามีใจก็ไปถึง แม้ฟ้าจะกว้างเส้นทางกันดารก็จะทะยานควบมอเตอร์ไซค์มุ่งไปถึง ขอให้เธอเป็นกำลังใจจะใกล้หรือไกลพี่ไม่สน ถึงหน้าตาพี่ดูอยากโดนแต่อ่อนโยน
ทริปนี้นะครับเราเดินทางต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะเราเดินทางจากแม่แตงมุ่งสู่อำเภอเชียงดาวครับแต่เป้าหมายของการเดินทางไปกางเต็นท์ของเราอยู่ที่อำเภอเวียงแหง แต่ก่อนอื่นนั้นขอแวะกินข้าวเติมพลังพักรถพักคนกันก่อนครับ
ใคร อยากฝากเอาไว้ในซอกหัวใจ อยากปัดคลิปที่
ก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมูนี่เชียงดาวก่อนตายต้องได้กิน พักรถพักคนกินข้าว เติมพลัง เฮ้ยมีข้าวผัดด้วย
เอาเส้นเล็กซี่โครงกระดูกหมู กับไส้ ต้มยำฮะ
เหมือนกันครับ แล้วก็เอาข้าวผัดหนึ่ง ตอนนี้เรา แวะมากินก๋วยเตี๋ยวเติมพลังกันก่อน ผมสั่งข้าวนะสั่งข้าวผัดด้วย อยากกินข้าวผัด จากตรงนี้ไปไกลไหมพี่ เส้นทาง
ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งใช่ไหม
คิดว่าในแมปมันชั่วโมงกว่าแต่ว่ามันน่าจะเผื่อไว้หน่อย
เราก็ ค่อยไป ว่าไปถึงเร็ว <laughs> อากาศร้อน
ไม่รีบไม่รีบ
ไม่รีบไม่รีบไปแบบชิวๆนี่มาพร้อมความหิวสั่งก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ มีข้าวผัดด้วย กลัวไม่อิ่มเติมพลังหน่อยเมื่อเช้ากินมาม่าไปแล้วก็ กินก็เหมือนไม่ได้กิน <laughs> เรียกได้ว่ามากับความหิวจริงๆ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวหมดแล้วก็ต่อด้วยข้าว เธอ
เพราะว่าโลกที่กว้างยังคงมีเส้นทางให้เราออกค้นหาให้ออกไปทำตามฝัน
หลังจากที่พวกเราอิ่มท้องมีแรงเรียบร้อยก็ออกเดินทางกันต่อครับ เราออกจากตัวอำเภอเชียงดาวเลี้ยวซ้ายมาทางแยกเมืองงายนะครับ ก่อนจะเลี้ยวซ้ายอีกทีตอนที่จะขึ้นเส้นทางไปสู่อำเภอเวียงแหง เป็นเส้นทางที่ขับขี่สนุกครับ แม้ว่าจะชันและโค้งก็ตามนะ แต่เจ้านำโชคกับสเตอร์40ก็เอาอยู่ครับ
ไปฝึกความอดทน ไปกางเต็นท์ด้วยกัน ตอกสมองมันเทเสมอแค่เพียงอยากให้เธอก้าวเดินออกไป ออกไปตามสายลมไปสัมผัสสายฝนไปฝึกความอดทน ไปกางเต็นท์ด้วยกัน ตอกสมอมันเทเสมอแค่อยากบอกเธอไปตอกสมอกันไปกับนิยมแคมป์ ออกไปตามสายลม ไปสัมผัสสายฝน ไปฝึกความอดทน ไปกางเต็นท์ด้วยกัน ตอกสมอมันเทเสมอแค่อยากบอกเธอไปต้องสมอกัน ไปกับนิยมแคมป์ นิยมแคมป์ ไปกับนิยมแคมป์
โอ้โห โอ้โห นี่คือ ระหว่างเส้นทางใช่ไหม ดอยค้ำฟ้าคือทางเข้าทางนี้
เข้าไปกัน
โอ้โห
เข้าไป8 กิโล
เออเฮ้ยแต่ขี่มันเดีย
แต่ว่าช่วงนี้เขายังไม่เปิด
อ๋อ
โอ้ถ้าเปิดผมไม่พลาดแล้วผมต้องเข้ามาแล้ว
อ๋อ อยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติผาแดง เออ ตรงนี้นะครับ เส้นทางระหว่างก่อนถึงจุดตั้งแคมป์ของเรา
น่าจะเปิด
<laughs> โอเค
พฤศจิกาธันวาพฤศจิกา
พฤศจิกามั้งเพราะว่าดอยปุยก็เปิดพฤศจิกา
เข้าไป8 กิโล
ปุ๊บแต่ทางเป็นอย่างนี้หมดเลยนะ
แต่ก็ไม่ได้ไม่โหด เมื่อทำมาเส้นนี้ผมไปหมดอ่ะอ่างโขอ่างขางเพราะไหนๆกูก็มีแต่ทางอย่างเงี้ย
เป็นทางโค้งแล้วทางขึ้นชันเนาะ
เออทาง
เส้นทางมันเป็นอย่างนั้นอะ
ชันเดี๋ยวลาดเดี๋ยวชันเดี๋ยวลาดเรา
เออ
จะได้ถ่ายรูป
อันนี้ตรงจุดนี้คือครึ่งทางแล้วใช่ไหม หรือใกล้ถึงแล้ว
โอ๊ย ใกล้ถึงแล้ว
อ๋อใกล้ถึงแล้ว
เลยครึ่งทางมาแล้วถ้า100% เห็นก็นี่75แล้วถึงที่พักเลยเนี่ย
อ๋อโอเค
ก็ คนที่มาพัก ที่พักคือมีอ่ะหรือแถวนั้นอ่ะ
อืม
ที่บ้านเราบัวเขาก็พานักท่องเที่ยวมาดูพระอาทิตย์ตกที่นี่ไงที่ผมเจออ่ะ
อ๋อ
ที่ผมมาเจอ
เออ
นั่นน่ะเขาพักอยู่คือมีเขาก็พา
นักท่องเที่ยวมาดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้
ใช่เพราะว่าตรงนั้นแบบ
ดอยคำฟ้า
มันไม่มีอะไรสนุกสนุกทำ ดูแล้วผมก็รออยู่แต่ก็ไม่ได้ห่างเยอะนะโอเคอยู่
ตรงนี้นะครับจุดทางขึ้น ดอยค้ำฟ้านี่ถ้าเราไปทางนี้ ประมาณ8 กิโลเมตร แต่ว่า trip นี้เราไม่ได้มาที่นี่นะครับเพราะที่นี่ยังไม่เปิดเนาะเดี๋ยวเราจะไปต่อจากจุดนี้นะครับพี่เอ็ดบอกว่าไม่ไกลแล้วไปจุดที่เราจะไปตั้งแคมป์ในวันนี้ครับ สำหรับดอยค้ำฟ้านะครับเป็นอีกจุดหมายหนึ่งที่อยากจะขึ้นไปตั้งแคมป์กลางเต็นท์นะแต่ว่าไว้โอกาสต่อไปแล้วกันหลังจากที่อุทยานแห่งชาตินะครับเขาอนุญาตให้ขึ้นนะก็จะกลับมาที่นี่แน่นอนครับ
สวมรองเท้าคู่เก่งใส่กางเกงตัวเก่าคว้าเป้ใบเก่า ออกไปเก็บเรื่องราวเอามาบอกเล่า ออกไปชมฟ้ากว้างออกไปบนถนนหนทางออกไปทิ้งอดีตให้เลือนลาง ออกไปอยู่กับปัจจุบันออกไปลงมือทำตามฝันลงมือทำทุกวันออกไปสักสองคืนวัน ออกไปเก็บเอามาแบ่งปันจากฉันสู่เธอถ้าเธอยังมีฝันแต่ไม่ลงมือทำฉันจบค่ำคืนวันทำลายฝันให้เลือนลางเมื่อเธอคิดจะเดินทางยังทำฝันให้เลือนลางแค่เธอออกเดินทางออกไปสู่เส้นทางทำฝันนั้นให้เป็นจริง
โอเคครับหลังจากดื่มเครื่องดื่มหวานๆนะครับ น้ำผลไม้แล้วเราก็เดี๋ยวจะเดินทางกันต่อ ไปที่แคมป์ของเรา จากจุดนี้ก็ ไม่ไกลละมั้ง <laughs>
คู่เก่งใส่กางเกงตัวเก่าคว้าใบเก่า
ไปครับไปลุยต่อ 15 นาทีนะ แต่เมื่อกี้บอก20 นาที
ออกไปเก็บเรื่องราวเอามาบอกเล่า
นี่กับเวลาดูอันนี้บ่ายโมง
ออกไปชมฟ้า
55
โอเคไปครับไปต่อ
กว้าง ออกไปบนถนนหนทางออกไปทิ้งอดีตให้เลื่อนลาง ออกไปอยู่กับปัจจุบัน ลงมือทำตามฝันลงมือทำทุกวันออกไปสะสมคืนวัน ออกไปเก็บเอามาแบ่งปันจากฉันสู่เธอถ้าเธอยังมีฝันแต่ไม่ลงมือทำจากทุกค่ำคืนวันทำลายฝันให้เลือนลางเมื่อเธอคิดจะเดินทางยังทิ้งฝันให้เลือนลางแค่เธอออกเดินทาง
นี่น่าจะเรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกกับการได้มาที่อำเภอเวียงแหงนะครับอำเภอที่ติดชายแดนพม่า แต่จุดหมายของเราไม่ได้อยู่ที่ตัวอำเภอนะครับ เป็นลานกางเต็นท์ที่อยู่เลยประตูสู่เวียงแหงไปอีกไม่ไกลครับ
เดินทางออกไปสู่เส้นทางทำฝันนั้นให้เป็นจริง
จากเส้นทางที่คดโค้งและยาวไกลครับพี่บอยควบจำโชคมาจนถึงที่นี่ครับจุดหมายของเราคือฮาดูบิม่อนชมวิวดอยหลวงครับ
ห้องอาบน้ำมี2ห้อง แล้วก็ ห้องน้ำ เยี่ยมเลย
พ่อกำลังจะปรับปรุงบ้านใหม่
โอ้ กว่าจะมาถึงที่นี่ฮาดูบิ ลานกางเต็นท์นะครับกับสำหรับ trip นี้เป็นจุดกางเต็นท์ที่เราจะมากางเต็นท์ใน วันนี้ โอ้ เขาเรียกอะไรนะพี่ประตูสู่เวียงแหง บ้านลาวูโอ้โหสวยมากนะครับบรรยากาศดีมาก แล้วก็ลานนี้โดยเฉพาะมุมนี้นะครับที่เราจะกางเต็นท์เนี่ย เป็นจุดชมวิวเห็นดอยหลวงเชียงดาว เป็นอีกมุมหนึ่งที่สวยมากครับ และสิ่งแรกนะครับเมื่อมาถึงที่หมายนั่นก็คือการกางเต็นท์ครับ และ trip นี้พี่บอยใช้เต็นท์กระโจมแปดเหลี่ยมสไตล์ solo camp ครับ ก็ใช้เสาเสาเดียวกับการตอกสมอขึงเชือกครับไม่ต้องห่วงเรื่องจะปลิวจากแรงลม จากที่ไปลองกางเต็นท์ที่ม่อนใจเมื่อ trip ก่อนๆนะบอกได้เลยว่าเอาอยู่ครับ สำหรับที่นี่ครับฮาดูบิม่อนชมวิวดอยหลวงเนี่ยนะครับมีค่าใช้จ่ายสำหรับการมาตั้งแคมป์กางเต็นท์คนละ250 บาทต่อคนต่อคืนครับ แล้วก็ที่สำคัญมีอาหารเช้าให้ด้วยสำหรับราคานี้ ว่าด้านหลังได้อยู่นะ โอ้ เจ้าพนักงานเป่าตาสัง <laughs> โอ้โหนี่ นี่เป่าที่นอนเป่าลมหรือว่าทำพิธีพราหมณ์ <laughs> เสียงแบบเบื่อมากเลย โอ้ยใจจะขาด <laughs> ตรงนู้นไกลๆนะครับคือเส้นทางที่เรามานี่เปิ๊บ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 ขึ้นมาจนถึงจุดกางเต็นท์และนี่ที่เห็นนี่คือ ห้องน้ำของที่นี่นะครับเอาพาไปดู นี่มีชักโครก พร้อมเช็คอินครับ
ถึงทางจะสูงยอดเขา
หลังจากกางเต็นท์ทำธุระเช็คอินเป็นที่เรียบร้อยครับ ขอนอนโง่ๆมองฟ้า เดินรับแดดรับลมชาร์จพลังงานจากธรรมชาติให้หายเหนื่อย กับเส้นทางที่ยาวไกล แต่จะไกลแค่ไหนนะครับ ถ้าอยากไปก็จะไปให้ถึงเนี่ยแหละนะ และนี่คือความสำเร็จที่เกิดจากการลงมือทำ เป็นรางวัลที่ได้รับในวันนี้ครับ
อาจจะซ่อนเร้น อาทิเช่นซอกหลืบห้องที่สองของห้องหัวใจเธอไม่ได้เพ้อแค่อยากให้เธอเห็นใจ อยากให้เธอกดไลค์ อยากให้เธอ subscribe อยากฝากเอาไว้ในซอกหัวใจ อยากปัดคลิปที่ทิ้งเธอยังรักกันจริง ฝากคอมเมนต์เอาไว้ ให้เป็นกำลังใจ ให้มีแรงทำคลิป
ทริปนี้นะครับดูเหมือนว่าทั้งลานเนี่ยจะมีแค่พี่บอยกับพี่เอดเท่านั้นนะ จะเรียกได้ว่าเหมาลานก็เห็นจะได้นะครับ เพราะว่ามีแค่เราสองคนเท่านั้นที่เป็นนักท่องเที่ยวที่มากางเต็นท์ตั้งแคมป์ในวันนี้ครับ โอ้4 โมงเย็นแล้ว นี่วันนี้มีลาบ ได้ลาบมา1 ถุงโอ้ผักเยอะด้วย
ให้เธอเห็นใจ
ดูลาบ แล้วก็ แกงอ่อม นี่ รอตายละเหลือแค่หุงข้าว
อยากปัดคลิปที่ทิ้งเธอยังรัก
ตั้งดีๆ เดี๋ยวเงิบมานี่ฮาเลยนะ
จะได้เป็นกำลังใจให้มีแรงทำคลิปต่อไปตราบสิ้นลมหายใจ ก็จะไม่ท้อทำเพื่อผู้ชม กับนิยมแคน
นี่ ข้าวสุกเรียบร้อย แล้วก็เอาลาบมาคั่วซะหน่อย นี่ข้าวสุกเรียงเม็ด เป็นที่เรียบร้อย นี่เดี๋ยว แกงมาอุ่นใน รสชาติ ไม่ผิดหวัง เวลามันผ่านไปไวนะครับ อะไรที่ทำแล้วมีความสุข ก็อย่ารอให้มันผ่านไป ลงมือทำใช้ชีวิตอย่างที่เราชอบ รูปแบบของความสุขมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย และหนึ่งความสุขของพี่บอยก็คงจะเป็นการได้ออกเดินทางออกมาใช้ชีวิตนะครับ มากางเต็นท์ออกมาเห็นสถานที่เห็นความงามของธรรมชาติรอบตัว มันเป็นความสุขเล็กๆที่เติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเองครับ
ถือว่าเปลี่ยนแปลงทุกวันนะบรรยากาศ ระวังเป็นป่าทึบนิดนึง เอาปะ มึงกางเต็นท์ไม่เสร็จสักที ไม่ใช้สตั๊ดแมนด้วย
ข้อดีของการได้ออกเดินทางมาเที่ยวกับเพื่อนรุ่นเดียวกันวัยเดียวกันเนี่ยนะครับ คงจะเป็นเรื่องของมุมมองความคิดที่ใกล้ๆกัน และยิ่งมากับเพื่อนที่มีประสบการณ์ชีวิตในการออกเดินทางด้วยแล้วเนี่ย ยิ่งช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้เราอยากออกเดินทางอยากออก
จำจอกในภาษาอะไร
trip ต่อไปอีกหลายๆ trip เลย
จำจอก บรรยากาศ เหมาะกับฤดูหนาว กำลังดีไม่ทรมาน พี่ลองกินไปสองคำ เรียบร้อย
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าๆครับ อย่างที่คาดเอาไว้เลย เช้านี้ก็ไม่มีทะเลหมอก แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะการได้มาเห็นทิวเขาและความงามของธรรมชาติ แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วครับ ตอนนี้นะครับเป็นเวลาช่วง6โมงเช้าแล้วก็ ลมเย็นทั้งคืนเลย เมื่อคืนเท่าไหร่ไม่รู้แต่ตอนนี้นะครับ เวลานี้ 21 องศา บรรยากาศวิวดอยหลวงนะครับ เอ้ย เมนูยามเช้า เช้านี้มีข้าวไข่เจียวครับ เป็นเมนูมื้อเช้าของ ทางลานกางเต็นท์จัดมาให้ นี่ พอดีผมติดซอสพริกมาด้วย <laughs> ได้ใช้ละ หลังจากที่กินข้าวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เตรียมตัวเก็บข้าวเก็บของเก็บเต็นท์โบกมือลานะครับฮาดูบิม่อนชมวิวดอยหลวง
ฝันออกไปเก็บคืนวันออกไปกางเต็นท์ให้ลมพัดเย็นเย็น ออกไปมองสายน้ำออกไปย่ำภูเขาไปเก็บบันทึกเรื่องราวส่งต่อแรงบันดาลใจตอกสมอมันเท่เสมอ แค่เพียงให้เธอก้าวเดิน
จากตรงนี้นะครับกว่าจะถึงบ้านก็เส้นทางยังอีกยาวไกล โอกาสหน้าถ้าได้กลับมากางเต็นท์ในช่วงฤดูหนาว ที่นี่คงจะฟินน่าดูเลยครับ
ตอกสมอมันเท่เสมอแค่เพียงอยากให้เธอก้าวเดินออกไป ออกไปตามสายลมไปสัมผัสสายฝนไปฝึกความอดทน ไปกางเต็นท์ด้วยกัน ตอกสมอมันเท่เสมอแค่อยากบอกเธอไปตอกสมอกันไปกับนิยมแคมป์กัน ออกไปตามสายลม ไปสัมผัสสายฝน ไปฝึกความอดทน ไปกางเต็นท์ด้วยกัน ตอกสมอมันเท่เสมอที่อยากบอกเธอไปต้องสมอกัน ไปกับนิยมแคมป์กัน ไปกับนิยมแคมป์กัน ไปกับนิยมแคมป์ตอกสมอกันไปกับนิยมแคมป์กัน ว้าว ไปกับนิยมแคมป์กัน ว้าว
โอ้ย อำเภอเวียงแหง คลิปนี้นะครับก็ เดินทางมาถึงอำเภอเวียงแหงก่อนกลับนะครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับมาสักการะ อนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรที่นี่นะครับ ประตูสู่เวียงแหง และถ้าชอบการเดินทางแบบนี้นะครับ ไปตั้งแคมป์กางเต็นท์ท่องเที่ยวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามพี่บอยด้วยครับ กับพี่บอยนิยมแคมป์ครับ แล้วคลิปต่อไปจะพาไปกางเต็นท์ไปเที่ยวที่ไหน โปรดติดตามรอชมกันครับ
สวมรองเท้าคู่เก่งใส่กางเกงตัวเก่าคว้าเป้ใบเก่า ออกไปเก็บเรื่องราวเอามาบอกเล่า ออกไปชมฟ้ากว้าง ออกไปบนถนนหนทาง ออกไปทิ้งอดีตให้เลือนลาง ออกไปอยู่กับปัจจุบัน ออกไปลงมือทำตามฝัน ลงมือทำทุกวัน ออกไปสัก2 คืนวัน ออกไปเก็บเอามาแบ่งปัน จากฉันสู่เธอถ้าเธอยังมีฝันแต่ไม่ลงมือทำ